สวัสดีครับ วันอังคารเราก็มาพบกับรายการ Savoir du mardi นะครับ เป็นรายการที่จะรวบรวมเกร็ดความรู้ เกี่ยวกับดาราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ภาษาศาสตร์มาให้ฟังกันนะครับ ฟังกันเพลินๆ สบายๆ อย่าคิดมากครับ วัตถุเมสเย2 กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ เป็นหนึ่งในกระจุกดาวทรงกลมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เราสังเกตได้ ด้วยขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางราว 175 ปีแสง เป็นกระจุกดาวทรงกลมกระจุกแรก ที่ได้รับการบันทึกไว้ในแคตตาล็อกของเมสเย วัตถุเมสเย2 พบโดยนักดาราศาสตร์ชาวอิตาเลียนผู้เกิดในฝรั่งเศส ฌองโดมินิก มาราลดี เมื่อวันที่ 11 กันยายน 1746 ในขณะที่กำลังค้นหาดาวหางร่วมกับนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ฌัค กาซินี บุตรชายของเจโอวานนี กาซินี มาราลดีได้บรรยายการค้นพบของเขาไว้ว่า เมื่อวันที่ 11 กันยายน เขาได้ค้นพบวัตถุอย่างหนึ่ง ที่ตำแหน่ง 320 องศา 7 ลิปดา 19 ฟิลิปดา Declination 1 องศา 55 ลิปดา 38 ฟิลิปดาใต้ ใกล้กับเส้นขนานที่ดาวหางควรจะอยู่ สิ่งนี้มีลักษณะกลม มีขอบเขตชัดเจน และตรงกลางสว่างกว่า โดยมีขนาดปรากฏที่ประมาณ 4-5 ลิปดา ไม่ปรากฏสิ่งอื่นในขอบเขตการมองเห็นของกล้องโทรทัศน์ เขาได้เจอเนบิวลาแทนการเจอดาวหางในครั้งนั้น อีก 14 ปีต่อมาหลังการค้นพบของมาราลดี วันที่ 11 กันยายน 1760 ชาลส์ เมสเยได้ค้นพบกระจุกดาวนี้เช่นกัน และเข้าใจว่าเป็นเนบิวลาที่ไม่มีดาวฤกษ์อยู่ เมสเยได้บรรยายไว้ว่าเป็นเนบิวลาที่ไม่ประกอบด้วยดาวฤกษ์ อยู่บริเวณส่วนหัวของคนแบกหม้อ บริเวณใจกลางมีความสว่างมาก และล้อมรอบไปด้วยแสง มีความสวยงามคล้ายกับเนบิวลาที่ตั้งอยู่ระหว่างหัวและคันธนูของกลุ่มดาวคนยิงธนู ต่อมาในปี 1783 วิลเลียม เฮอร์เชล นักดาราศาสตร์คนแรกที่สามารถจำแนกดาวฤกษ์เดี่ยวภายในกระจุกดาว M2 นี้ได้ ด้วยความสว่างปรากฏที่ 6.3 ทำให้เมสเยอร์ 2 อยู่ในขอบเขตการมองเห็นของมนุษย์ด้วยตาเปล่า แต่จะต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมที่ดีเยี่ยมถึงจะมองเห็นได้ โดยเวลาที่เหมาะที่สุดในการสังเกตกระจุกดาว M2 คือ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนตุลาคม ตำแหน่งที่ตั้งของวัตถุ M2 ตั้งอยู่ห่างจากโลกไปประมาณ 37,500 ปีแสงในทิศทางของกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ ค่า Right Ascension 21 ชั่วโมง 33 นาที 27.02 วินาที Declination -0 องศา 49 ลิปดา 23.7 ฟิลิปดา ประกอบด้วยดวงดาวจำนวน 150,000 ดวงขึ้นไป ความสว่างปรากฏอยู่ที่ 6.3 แมกนิจูด มีขนาดปรากฏที่ 16 คูณ 16 ลิปดา รัศมีของกระจุกดาว 87.3 ปีแสง ถ้ารายการนี้เป็นที่ถูกใจก็รบกวนขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นรายได้ในการที่จะผลิตผลงานชิ้นต่อๆไปออกมานะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ